นี่ครับนี่เครื่องบินเต็มๆเลยด้านหน้า นี่ ส่วนปีก พี่คุณสวัสดีครับ โอเคสวัสดีค่ะ น้องวัดดีค่ะเลยน้องตบมือนี่วันนี้เรามาที่ไหนอีกแล้ว แหละนะครับ ปึ้ง นี่ โอ้เรามาเจอเครื่องบินลำใหญ่เลยใช่ปะ นี่แหละรอเครื่องบินคุณมายืนเทียบรอเครื่องบินดิโตนุยแค่ไหนยืนดิ โอ้โห ของจริงไหมเนี่ยเครื่องบินของจริงป่ะคุณ นี่ เป็นวันนี้เรามาที่ร้านนี้ครับโปนางเป็นพรีเซนเตอร์อยู่ ฮะ Air Diamond นะ Air Diamond Coffee and Hotel คาเฟ่เหรอ จะทึกตึง มุก เล่นมุกเป็นหนึ่งมุก นี่แต่โรงแรมเขากำลังก่อสร้างอยู่นะครับยังไม่เสร็จเลย นี่ เลยมีแค่ คาเฟ่อย่างเดียว คุณไหนคุณกระโดดถึงไงดิเข้มกระโดดถึงดิ ถึงยังโดด ถึงแล้ว
เราเป็นคนที่รอมันต้องเกิด
<laughs> ปกอบซื้อบัตรให้แล้ว เราไปแลกกัน นี่
ตั๋วหนึ่งใบแลกฟรีเครื่องดื่มหนึ่งแก้วครับผมถ้าไม่รับเครื่องดื่มจะได้เป็นเซตตัวนี้นะครับ
อ่า
snack box ได้รับของเครื่องดื่มครับเมนูกาแฟร้อนกาแฟเย็นครับผม
อืม
ตัวเองเอาชาดำนะ
ใช่
ชาดำเย็นแก้ว
เอาชาดำเย็นหนึ่ง
ชาดำเย็นหนึ่ง
แล้วก็เอาชาไทยเนี่ยค่ะอันเนี้ยค่ะ
หนึ่ง
ครับผมชาไทย brown sugar นะครับอีกสองครับผม
สอง พี่เพิ่มเอากาแฟ เย็นไหมหรือว่าเอาชาเย็นเอากาแฟร้อนหรือว่าเอาเย็นเนี่ยเอาเย็นนะ โอเค มันจะมีมอคค่ามีนมคาปูชิโน่เอากาแฟดำมา
นี่คุณเห็นตัวนี้ป่ะนุ้ย
พอไปกินเลย
นี่
กิน ตอนนี้เรา
ฮะ เอาขึ้นไปเลย นี่กำลังก้าวข้ามประตูแล้ว เครื่องบินจริงเลยนะเข้ม เข้าไปเลย โอ้โหนี่ข้างในครับ คุณ
เอาเร็วเด็กเอาตั๋วให้พี่ครับ
อ้าวนี่
เดี๋ยว
ไปเที่ยวไหน
ไปเที่ยวไหน
ไอ้เปิ้ล
กินข้าวไป
เที่ยววันไม่ใช่
ไปไหนอ่ะ
ไปเที่ยวไหนที่เชียงราย มันแจ่ม ตกฝนตกฝนตก
นานๆเป็นคนแอบลักกินน้ำอีกแล้ว
คุณไม่ครับ
อันนั้นกินได้เหรอมันขมนะอันนั้นอ่ะไม่อร่อยนะ
อ่า เละเลย
ต่อไปก็
เชื่อเลยหมดแล้วเนี่ย
ล่างไอ้ก๊อฟ
วันนี้โปรกอบพาเที่ยวเลยใช่ไหม นี่ต้องเปลี่ยนชื่อช่องไม่ได้ว่าเป็นโปรกอบพาคุณเข้มเที่ยวเนี่ย ฮะไม่ใช่คุณเข้มพาเที่ยวอะไรอย่างงี้
เรามาหนึ่งเรามาสองเรามาสามเรามาสี่เรามาห้าเรามาหกเรามาเจ็ด
ตกลงกี่คนกันแน่
เจ็ดคน
มันเจ็ดที่ไหนเรา
เจ็ด
เข้มเลยต้องปอกทีแล้วเข้ม
เห็นไหมเช็ดปากก่อนเร็วไม่สวยแล้ว
เจ็ดอย่างเลยนะ
หน่วยเคยอะไรตลอดเลยอ่ะ
หุ่นเอาอีกเปล่า
คุณรู้ว่าพนักงานเขาบอกพอเดี๋ยวว่าเขาเปิดมาครึ่งวันแล้วอะทีเนี้ยเงียบมากเลยอะพอคุณมาเที่ยงดังเลยอะคุณ
อะไร อ่ะ
เนี่ยดูดิ
ความคิดเขาดี
ต้องท้ายมุ่นไปมุ่นมาอย่างเงี้ยพอคุณเข้มวิ่งรอบเก้าอี้อยู่ครับ
เอาพี่ปุ่นกินแล้วนะน้องเข็ม เอาป่ะนี่เอาไหม
เอา เข้มมานอนทำอะไรตรงนี้นี่ ทำอะไร
ทำ
ทำอะไร
เอาป่ะพี่ปุ่นเอาป่ะ
กดปุ่ม
เอา
กดปุ่มเหมือนกัน
นี่เครื่องบินออกยังอ่ะคุณ ไปถามเขาเลยว่าเครื่องบินจะบินยังคุณจะกลับบ้านแล้ว อะไร
นกกัน
เอาเลยไปไหนกัน สองคนนี้ไปไหนกันครับ
ไปไหนกันใต้เลย
หนุ่ยนางบกทไปไหนกัน ไอ้นี่นางบกทหรือนางเครื่องบินนะ
หนึ่งก็สอง
ฮะ เอาไม่ใช่นางบกทเหรอเก้าอี้เหมือนเลยอ่ะ เอา เราใส่นางเก้าอี้อยู่ดีมันนั่งพื้นแล้ววะ
ไม่ว่าอากาศร้อนๆแบบนี้มันนั่งแอร์เย็นก่อนเลย
ฮะ
ว่านั่งแอร์เย็นอากาศร้อนๆนะ
แม่ท่าน้ำทำอะไรอยู่เนี่ย
เดี๋ยวถ้าปากก็เป็นลุย
แม่ท่า
ไปเดี๋ยวตอนนี้ไปแน่ จะ
ท่าว่าอะไร
ไป หัวถึงเท้าเลย
ไอ้ท่าหยุด
ไปแหล่อุ่นฝ่าอุ่นได้
ไปไหนเข้ม
แม่ท่าอย่าเล่นตัว
ก็มันเดินให้ดีๆไม่ได้เลยไง
ท่าอย่าเล่นตัวไปยะ ท่าอย่าเล่นตัว ไปยะ
เนี่ย
ท่าอย่าเล่นตัวนะ
พอขี้เกียจมุนแล้ว
ท่าอย่าเล่นตัว
นี่ตอนนี้กินเสร็จเรียบร้อยแล้วกำลังจะออกแล้ว เป็นคนลงอะไรไหมนี่ทางออก โปกอบกับโปกำลังอุ้มน้องเข้มมาอยู่นี่ เดี๋ยวเราจะออกข้างนอกแล้ว <laughs> นี่ เรากำลังจะลงจากเครื่องบินครับ ชื่อ Boeing A330 คนกิ่งลงมาเลย กิ่งลงมาเลย เฮ้ ลงมาได้ลงมาได้ นี่ครับเดี๋ยวขอท้ายให้แล่ ตัวนี่เครื่องบินเลยเดี๋ยวที่เราขึ้นครับนี่ ลำเท้าถ้ำเลยครับ ตรงนี้เป็นต้นห้างนะต้นหัวอยู่ทางนู้นนี่ทางนู้น นู่นต้นหัวอยู่ทางนู้น นี่ นี่ครับนี่ นี่คือประวัติเครื่องบินลำนี้นะ นี่เราขึ้นตัวนี้เลย อะไรอ่ะ คุณพอเคิร์นอ่ะนุ้ย พอเคิร์นอ่ะพอโดนล้อ อะไรไม่มีใครรับมุกเลย ฮะ มุกโดนล้อไม่มีใครรับมุกเลยคุณพอโดนล้อเนี่ย พอโดนล้อ ไอ้คุณพอโดนล้อ ยังไม่สนใจอีก โอ้อะไรวะ อ้าวมาถ้างั้นในเมื่อคลิปโดนรอยังไม่ห้าก็อย่างงั้น คลิปพา KHUN KHEM มาขึ้น Air Diamond Cafe and Hotel ที่เชียงใหม่ จบแค่นี้นะ พี่คุณสวัสดีครับ คุณ KHEM สวัสดีค่ะ อ้าวอย่าลืม กดติดตาม ให้ช่อง KHUN KHEM เลยนะครับจะได้มีคลิปลงกันเรื่อยๆนะขอบคุณครับ